สวัสดีครับผมอยู่ผมเคคุ้งเหมือนจะแม่ครับลักกี้บ็อกคุกกี้กับกาแล็กซี่อม
ทำไมตาเขียวตาเป็นไรอ่ะ
กูโดนปล่อยมา
ใช่เหรอ อ่ะเดี๋ยวมึงลองยกหัวขึ้นอย่างนี้ดิ
ว้า
โอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับก็สู้กับตัวอะไรในอ่านซิภาษาอังกฤษอ่านว่า
ไอเลนครับทุกคนว้าว
อ่ะแล้วตัวนี้เนี่ยมันคือตัวอะไร
ฮะ
อ่ะไม่จะพูดไงดีคือในเรื่องคร่าวๆมาของตัวละครเนี่ยคือเป็นมาเป็นยังไง
โอ้ไม่เคยดูครับ
อ้าวก็ต้องรู้เดี๋ยวโหทำไมเรื่องแค่นี้ไม่เคยดูทำไมเรื่องอื่นดูจังเลยอะฮะทำไมเรื่องนี้ไม่ดู
ก็ไม่ใช่ก็ก็ไม่ใช่แนวกูอะ
โอ้แหมตั้งเรื่องมากแหมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับข้อมูลตัวนี้เลยเหรอแบบในหนังนี่เป็นยังไงคือไม่รู้เลยเหรอ
มันเป็นพระเอกครับแค่นั้นแหละแล้วมันก็โดนพ่อไม่ฉีดยาจนกลายเป็นไททันนั่นแหละ
เออ ยาอะไร
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ด้วยว่าที่ฉีดยานั้นเป็นเอเลี่ยนหรือว่าอะไรไม่รู้กูก็ไม่รู้สักอย่างกูแค่มั่ว
โอ้โห มึงรู้อะไรบ้างวะเนี่ย
แต่ที่รู้เวลาเขาจะแปลงร่างต้องกัดนิ้วด้วย
กัดทำไม
กัดนิ้วเพื่อแปลงร่างให้ให้ได้รับบาดเจ็บ
อ๋อคือแบบว่าได้รับบาดเจ็บแล้วแบบตัวใหญ่แค่นั้น
มันก็เป็นไปไม่ได้ป่ะการที่จะได้รับบาดเจ็บจะแปลงร่างเลยในเรื่องถ้ามันดูตีแล้วมันก็ต้องแปลงร่างเป็นไปไม่ได้พวกนี้กูก็ไม่เคยดูเหมือนไม่มั่วนั่นเดี๋ยวดีกว่าใครรู้คอมเมนต์นะผม
โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาแลกกล่องกาแล็กซี่เปิดแล้วกันอาวางแล้วซึ่งจริงไม่ได้อ่านกาแล็กซี่หรอกนะครับผมไม่รู้อ่านว่าอะไรเหมือนกันแต่เมื่อก่อนอ่ะมันชื่อกาแล็กซี่นะครับที่ผมไปเปิดเพราะว่ามันทำเกมหลุดแล้วมันเข้าเกมไม่ได้แต่ไม่รู้ว่ารอบนี้มันจะทำเกมหลุดหรือเปล่า
ใช่ตอนนั้น การเลือเลย
อ่ะมาพร้อมยัง
มา
นับดิ
เอามึงนับสิ
มึงอะนับแล้ว
อ่ะนับนับคนละเลขหนึ่ง
สามปุ๊บอุ้ย
เออสุดยอด
แอปเปิลสายลุกเอ้ยแอปเปิลของไอ้นี่ lucky block โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันมันไม่ดีไหมล่ะโอ้ยโคตรกากเลยมาต่อไปคุกกี้ปึ๊บจริงๆหลอกมันไหนขอลองมือตีหน่อย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอู้อู้สองสอง
ปึ๊บแรงปะ อุ้ยดาบอะไรอ่ะอู้
สองหัวใจ
สองสองหัวใจเหรออ้าวอ๋อ
เอ้า
เมื่อกี้
หายไปเลย
เอาดาบมือเหรอเมื่อกี้มันเข้าตัวกูแล้วกูโยนเข้าไฟไปอ่ะเออโทษที <laughs> แต่ว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยมันขุดได้นะมันขุดได้ถ้าจะไม่ผิดมันเอาไปแตกไม่ได้ใช่ไหมเอาแตกไม่ได้อ่ะเอาไป
โอ้
<laughs> ขุดได้แต่เวลาไม่ได้อุ้ยขวาน damage ห้า
เอื้อ
เอออุ้ยตีรอบเดียวตายคุกกี้แอ็ก เดี๋ยวมันแก้เราคืน
มันนึงอ่ะมันมึงไอ้ขี้แอ๊ก
แหมมึงอะไรอุ้ยอันนี้แร่อะไรอ่ะ อันนี้แร่แร่เก่าของ lucky block ผมไม่รู้ lucky block มันอ่านว่าอะไรผมไม่ได้เตรียมก็เลยแบบเป็นกาแล็กซี่แทนแล้วกันเนาะโทษทีว้ายอุ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้ยมันมันโดนบล็อกกูตกใจหมดอ่ะมันได้เป็นโอ้โหแร่มันเหมือนรังผึ้งอยู่นะเออสวยอยู่เอ้ยเหมือนต้นไม้ดิสรุปรังผึ้งต้นไม้ปะ เออแปลว่า มันเหมือนน้ำผึ้งแล้วกันปึ๊บเฮ้ยเกาะอันนี้จะเป็นนี่ไงเกาะแร่มัน หู
ฝากเปิดฝนด้วย
อันนั้นอันนั้นที่บอยใส่คือไอ้นั่นใช่ไหมกล่องของคุกกี้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนเปิดจำไม่ได้
อ้าว อันนี้โอ้โหเมื่อกี้มันเนี่ยอะไรอ่ะ ลาวาแวนเหรอมันอ่านว่าอะไรว่าผมจำคำนี้ไม่ได้อ่ะ
เออ
โอ้แต่กระทามันก็สวยเลยโอ้ยเอาแล้วกูเข้ามา <laughs> เข้ามาตีกับมันอีกโคตรสวยดูดิมันแบบไหนลองยิวดิว้าย
มึงรอบมึงอะนะกูยังไม่สนแล้วนะ
ไม่รู้ใครไม่รู้มันจะตายล่ะ
กูไม่กูจะไม่กูจะไม่กูกูจะไม่สนแล้วว่ามึงจะหัวเราะหรือไม่หัวเราะกูจะแกล้งมึงอย่างเดียวนะ
ลองไงกันแล้วไงแล้วไง เฮ้ยเดี๋ยวเราข้ามก่อนก่อนแล้วกัน
มึงกำลังท้าทายกูเหรอฮะแล้วอย่าบ่นนะอย่าให้เห็นบ่นนะ
มึงมาแกล้งก่อนนะอ้าวบอย
แหมบอกกูแกล้งก่อนเนี่ยเดี๋ยว
กูขุดกูขุดแร่ตั้งนานแล้วรู้ไหมคืออะไร
ขาดไม่ได้
ใช่ดาบก็คาไม่ได้โอเคกูขุดตั้งนานขอบคุณ
มาเถอะ
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เอ๊ะอะไรวะมันคือช็อกโกแลตนุกเหรออ่านถูกปะวะ ปั๊บว้าว ก็แตกเลย เอาบอยได้คุกกี้มาเอาดิไม่เห็นระเบิดเลย
อะไรวะ มึงเนี่ย ไม่โดนกูแกล้งไม่ดีขึ้นเลยใช่ไหม
เออ เอ้ยอันนี้ปืน
ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยใช่ไหม
อันนี้ชีสชีส <laughs> ชีสโอซุก้าไม่ไม่แค่รอเฉยแค่รอเฉย
ได้ ได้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 
ก็มันได้ของมันมันก็อยากลองมันเหมือนมึงรอกูอะ
สงสัย สงสัยคลิปนี้ต้องสักชั่วโมงหนึ่งแล้วมั้ง กูจะไม่ให้มึงเกิดเลยอ่ะ
มึงแกล้งกูมันก็พอแล้วมันกูไม่เคยแกล้งเลยนะ ไอคลิป
ไม่เคยแกล้งกูเหรอมึงกล้าพูดไม่เคยแกล้งกูเหรอ
เอ็กซเรย์อะไรก็ไม่ได้แกล้ง อาจารย์ไม่ผิดเนี่ยคุกกี้กับบาซูก้ามันก็ถามว่ามันอันไหนดีกว่ามันก็พอๆน่ะนั่นแหละ อยู่ไหนเหรอเอาหายไปไหนแล้วปะ
ของหายไปไหนวะ
อันนี้อะไรเนี่ยก็อดดากอนคุกกี้โอเคอะไรของหายไปไหน เพลงไม่เปิด
เมื่อกี้ได้สีแดง เมื่อกี้ได้สีแดงแล้วหาย
อันนี้ดาบโอ้โหดาบเลือดดื่มดื่มเลือดขอลองดาบไปดิ เออมันก็ได้อยู่นะอันนี้ไม่ได้กวนตีนนั่นนี่ลองดาบไว้เฉยเดี๋ยวมันหาเรากวนตีน
มึงกูประเด็นคือมึงด่ามึงเท่าไหร่
แปด damage แปดจริงนะ
อ่ะ
ทำไม
มา damage แปดแล้วมึงดูตัวกูที่ไม่ได้ใส่อะไรเลยมึงคิดว่ากูจะตายไหม
เออ แต่ว่าเลือดเรามีสิบดวงนะ
ก็กูโล
โลอะไรต่ำอะไรของมึงต่ำอะไรเอาแล้วมึงลงมาทำไม
มัน มึงมาทีเพียนไปกูรู้
เอาแล้วเอาบอยมันมิติใหม่แห่งการ drop ของแบบเป็นเหล็กแทนเอาแต่เก็บไม่ได้โอเคอ่ะไหนคืออะไรโอเคกูรู้เอากูรู้ว่าระเบิดของกูของมัน เอามาอีกแล้วอ้าวคืออะไรอ่ะ คาถาเหรออันนี้ได้อะไรอ่ะเอาไปไหน drop สิอันนี้ได้เป็น white wither cookie
White shirt now in my heart and not
ไม่ใช่ wither wither อ่ะ โอเค เอาว่างเอาปลาตัวเองตายโง่ชิบหายเลยอันนี้ช็อกโกแลตบาซูก้า อ่ะอ๋อก็คือไอ้นี่ช็อกโกแลตนุกโอเคว้าย โอ้โหระเบิดแม่งเยอะสะใจจริงเลยมั้งอันนี้ชีสมีแล้วไม่เอาเอ้ยเดี๋ยวแม่งทิ้งเดี๋ยวแม่งเก็บไป บาซูก้าเอ้ยไม่ใช่บาซูก้าไอ้กล่องกาแล็กซี่สนุกว่ะของแม่งเยอะดี <laughs> ระเบิดเอาไปปาคนเล่น
จะทำให้เกมก็ครั้งก่อนทำให้เกมแคสเนี่ยจะไม่ได้อะ
เหมือนนี้มันอัปเดตใหม่เลยเราไม่เคยคุ้นของพวกนี้เลยหรือคุ้นก็ไม่รู้
ไม่คุ้นอะไรกูอะคุ้นมึงไม่คุ้นได้ไง
กูคุ้นแค่
มึงเปิดมัน
กูคุ้นแค่ก่ออ่ะ อันนี้ช็อกโกแลตโอเค เฮ้ยหมวกสีลุงนี่แหละโอ้ดีกว่าด้วยใส่ใส่ลุงนี่แหละ
กูจะบอกกูแม่งโคตรกากเลยแฟนบ๊อบแม่งกระจอก
ใช่เหรออันนี้อุ้ยหน้าหมาเหรียญหมา dog coin อันนี้อะไรอุ้ยแร่ใส่ลุง เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ แร่มัน craft ไม่ได้นี่ต้องลองดูอีกรอบหนึ่งนั่นไงกูว่าแล้วแม่ง craft ไม่ได้แม่ง craft ได้แค่บล็อกเนี่ยไอ้สีขาวก็ไม่ได้นั่นไงกูว่าแล้วบอยมันตามมึงอ่ะเดี๋ยวกูฆ่ามันให้ เฮ้ยกูตีมันรอบเดียวตายเลยป่ะเฮ้ยบอยแม่งกาก กูไม่ได้เปิดกล่องคุกกี้เลยเพราะว่าคุกกี้มันชอบได้แบบฟ้าผ่าแล้วก็แบบ drop ของอะมันเสียเวลา
ยังไงมันก็ต้องเปิดได้หมดอยู่แล้วมันต้องเปิดอยู่แล้วไม่ต้องพูด
เออ นั่นแหละ
ได้แล้ววะ
ปึ๊บนี่ไงอ่ะมึงจะเสียงมันมึงก็เสียงรัวเลยอันนี้ยาอะไรว่าอ่านไม่ออกไม่รู้ดีหรือร้ายอันนี้ยาอีกแล้วอ่ะสองขวดอ่ะลองดูขวดหนึ่งโอเคแม่งยาร้ายขอบคุณอันนี้กางเกงคุกกี้อะไรไม่มีกางเกงด้วยป่ะหรือมีแล้ววะอ๋อไม่มีอันนั้นกางเกงเพชรอันนี้ก็กางเกงอันเดียวกันเลยนี่เอออเมริกาก็อตเหลือสามห้านะเหลือกี่กองอุ้ยลาวา
ยี่สิบหกยี่สิบหกยี่สิบหกห้า
อันนั้นเอาไม่ได้แล้วเอ้าอันนี้อะไรโอ้โหนี่ฟ้าผ่าเออไม่ใช่ฟ้าผ่านี่ไฟเฮ้ยอาตีให้ช่วยตี
กูกำลัง กูกำลังนั่งค่าย
เหมือนที่บอยมันช่วยเรานะครับเราช่วยมันคืนช่วยบอสออกจากนี่เร็วๆ <laughs> มันจะด่ากูไม่ได้โอเคอันนี้ยาไม่เอา
มึงว่ามันมึงว่ามันตายปะ
น่าจะไม่ตายนะโอ้โหเดี๋ยวกูปิด
กูเหลืออีกตั้งห้าสิบกล่องแต่กูไม่นั่งลีลาวะเนี่ย
เออเพิ่งรู้ตัวเหรอครับกูนี่รีบเปิดอย่างรวดเร็วอันนี้อะไรอ่ะคุกกี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไอ้ที่มันเป็นไงดีนะไอ้ชุดเกราะไอ้สีที่มันเป็นแบบไอ้สีที่เหมือนฟองน้ำสีเหลืองคือมันจะดีสุดถ้าจำไม่ผิดนะคือแบบมันโหดมากๆอ่ะกูไม่อยากเปิดคุกกี้อีกแล้วอ่ะบอย <laughs> อันนี้ยา
คุกกี้มันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรเลยเว้ย
เอา มันของมันโหดอยู่นะมันได้ของกินมาเยอะมากเลยเนี่ยอันนี้หมวกเพชรไม่เอา
เหรอ โอเคของ ของกินอ่ะ
โอเคกูหมดทุกข์กับคุกกี้และอากล่องสุดท้ายจะอ้าว <laughs> แล้วฟ้าผ่ามาจากไหนเนี่ยอันนี้คุกกี้โอเคอะเหลือบาซูก้าเอ้ยไม่ใช่บาซูก้า
กูได้แต่ monster มึงสร้าง monster หาป้ามึงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอันนี้ปืนชีสไม่เอาเฮ้ยก่อใส่รู้รองเท้าโอ้ดีกว่าเยี่ยมฮ่ารู้สึกว่าคลิปนี้จะมีคนเกลือนะจ๊ะเกาะแดง
กูเหลืออีกตั้งสี่สิบกล่องกูเหลือตั้งสี่สิบกล่อง <laughs>
อ้าว เกาะแดงใส่แล้วมันก็จะไม่ได้เกาะแต่ว่าจะได้สเต็งเหรออ๋ออ๋อคือเกาะไอ้ฟ้าดีสุดเกาะแดงกากโอเคมาสิบเอ็ดกล่องสุดท้ายปึ๊บอันนี้อะไรอ่ะอ๋อมันเป็นยาปลาไม่เอาลบนะ
ยาปลายาปลาวิเศษห้าให้
โอเคได้หมวกมาสองไอ้สี่ขวด
ห้า ให้
อันนี้ยาเอ้ยไม่ใช่ยา <laughs> หมวกอ๋อหมวกสายลุงเราดีสุด
เนี่ยเนี่ย พูดถึงยาเราอ่ะนี่เลยไม่ดี
นี่ไง เอ้ยไม่เอาอันนี้เอาสายลุงทิ้งนั้นไปโอเคเดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนมาสปีดมาหกกล่องอะไรฮะรอบเอ้าอะไรอ่ะอ๋อบ๊อบเฮ้ยตีบ๊อบไม่ตายแล้วอ๋อเราไม่มีบ๊อบแล้วนี่หว่าลืมไปเออบอย
อืม
ลืมเลยว่ากูไม่มีไม่มีดาบ damage โหดเลยไอตอนที่มึงเปิดไอตอนที่มึงเปิดตอนแรกมึงได้ดาบ
กูก็ไม่มี
damage หมื่นห้าแต่ว่ากูเอาทิ้งลงไฟไป
กูมี game mode หนึ่งเหรอ
ไม่ได้ตั้งใจทิ้งลงไฟไปคือแบบว่าทิ้งไปให้แล้วแบบฟ้ามันผ่าพอดีอะนั่นแหละจังหวะแหละเออสีเนี่ยดีสุดแล้วเนี่ยอันเนี้ยอันนี้เฉยๆโอเคครับเดี๋ยวก็จะขอสู้กับบอสไททันกันเลยดีกว่าโอเคทุกคนกลับมาอีกรอบนะครับเมื่อกี้ผมไปย้อนดูคลิปมาว่า lucky block หายไปไหนผมเผลอทิ้งไป <laughs> กูทิ้ง lucky block ไปเลยกูไม่รู้อะไรเลย
ไม่มีคนไหน ไม่มีใครไม่มีใครจะง่าวแล้ววันนี้
เดี๋ยวโดนด่าเก็บมาเปิดห้ากล่องสุดท้ายมาปึ๊บเกาะเขียวเหรอโอ้ยเกาะเขียวดีกว่าไอ้เกาะนี่อีกเออใส่เกาะเขียวนี่แหละแต่ละสีมันต่างเลยนะบอยความโหดอ่ะอ่ะ
โห
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป็นมันปาได้เหรอไฟบอลอ๋อ แล้วก็แอปเปิลโอเคได้อยู่ ขอสามกล่องสุดท้ายนะคือแบบขอดีๆหน่อยเถอะนะคือแบบอยากได้ดาบแค่นั้นแหละ
จริงโหขนาดนั้นเลย
อ้าว ขอดาบได้สลามขอบคุณอ่ะสองกล่องสุดท้าย เรียบร้อยหมดแล้วอันนี้ lucky potion โอเคแต่ไม่ได้ดาบ อ่ะโอเคเดี๋ยวรอบนี้ผมไปจัดของจริงนะครับอันตอนนี้ตอนนี้หมดแล้วใช่ไหม
เกมหมดละ หมดแล้วหมดละ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะขอเราสู้กับบอสไททันเลยดีกว่า
โอเคตอนนี้เราก็จะของเสร็จพร้อมที่ไปสู้กับบอสหนึ่งใครชอบมือกดแล้วก็ดูใครช่องผมและคลิปช่องเลย
แต่บอกไว้ก่อนนะว่าก่อนเริ่มจะไปเริ่มกันทุกคนอาจจะเห็นว่าแร่เนี่ยผมยังไม่ได้ craft แต่ผมไปลอง craft ดูแล้วก็คือคือแบบว่าแร่ทุกอันน่ะมัน craft ไม่ได้เลยอันนี้ก็ลองนะมัน craft ไม่ได้บอกไว้ก่อนเลยเดี๋ยวมาด่ากันโอเคอ่ะอ้าวอ้าวอะไรอ่ะเฮ้ยมึงกินคุกกี้เหรอมึงอยู่นอกบ้านเลยใช่ไหม
โอ้ย
มาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกิน buff กันดีกว่าอ่ะเดี๋ยวลองกินคุกกี้ดูหวังว่ากูจะไม่เป็นเหมือนมันนะเฮ้ยแต่ว่าไอ้คุกกี้ที่มันเป็นอ่ะอ่ะ อันนี้มันปลาไม่รู้อ้าวอ่า อ่าไม่รู้มันปลาได้
แล้วกูอยู่ใกล้มัน
อันนี้กินได้ใช่ไหมอันนี้เป็นก๊อตอ่า ก็คือเอาเป็นว่าคุกกี้มันก็มีดีแค่ก๊อตไอ้คุกกี้ดากอนเนี่ยเออหัวมังกรนะเพราะมันกินแล้วมันบินได้แค่นั้นแหละอ่ะลองกินยานี่ดูก่อนโอเคแม่งยาร้ายจริงด้วยอ่ะ เดี๋ยวปลาขวดได้เลยอ่ะเออเออสลับอีกเออเจริญมาโอเคเดี๋ยวขอปลายาดีก่อนเออนี่เออแล้วก็อันนี้อันนี้กินเลยกินเลยกินเลยโอเค
อืม
เดี๋ยวผมจะเก็บ lucky potion เมื่อกี้กับบอยนะครับทุกคนมาพร้อมหรือยัง
ครับ ความละ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปสู้กันเลยมาไหนเอเลนจะโหดแค่ไหนกัน ไหนไหนอ่ะอ้าว อ้าว โอ้โหซึ่งในเรื่องเนี่ยคือจะใช้มือตีใช่ไหม
โอ้ย ใช่แต่มันไม่ตีรัวขนาดนี้
เออ <laughs> อ้าวอ้าวเอ้ยโอ้โหโอ้โหรัวจริง
อ
เอ้ยกูเข้าเอาเดี๋ยวกูลืมกินไอ้คุกกี้มังกรอ๋อกูกินไปแล้วนี่หว่าเอากูกินยังวะเนี่ยเดี๋ยว
ืม เอ้ย
แล้วคุกกี้มังกรอ่ะนี่ไง
มึงบินได้
โอเค
มึงเอ้ยมันมันมันโกงกูมันโกงกูตีไม่ถึงมันโกงกู
<laughs> อ่ะกูมีได้ละเออโอ้โหอ่ะลองใช้ปืนยังไงฮะโอ้โห
เอาเอาดิเอาดิเอามันเอามันเอามัน
ปืนแทบไม่ลด ในไททันมีปืนไหมครับ
ในท่านมีกับปืนใหญ่ครับ
เออใช่เหรออันนี้ปืนใหญ่ไหมอันนี้เรียกปืนใหญ่ไหม
อ่าแต่มึงช่วยกูก่อน damage มันไม่เข้าเออ
ไม่เข้าอะไรล่ะนี่ช่วยเออมาขออีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ยังไม่สะใจพอบอย
อะไร
ดูนี่ดูนี่ เฮ้ย โอ้โหปืนชีสโอเคมาถือว่าไททันเราก็ชนะไปเนาะเอ้ยเอ้ยช่วยช่วยเออมามา
กู กูว่า กูรู้สึกเหมือนชะตากูชะตากรรมมันจะไททันไงไม่รู้
ยังเอามึงไม่ได้ปืนชีสเหรอมันอ่านว่าชีสด้วยเหรอวะเออน่าจะใช่มาโอเคต่อไปสู่ของเราพร้อมยังกินบัฟเลยจ้ะ
ใช่ ผม ผมว่าผมเป็นชะตาที่ไม่ต่างกับไททันสมมติ
<laughs> โอเคอ้าวล่วงเรียบร้อยบัฟมังกรกูหมดแล้วอ่ะพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มไปเลยครับ ไอ้ไอ้ไอ้ อ้าวมันไม่ตาย
เอ้าไม่ตายมึงมาดิเปรตฮะมึงเก๋าเหรอ
ไอ้ ไอ้เอาปืนพังปืนพังไอ้ ไอ้ไอ้ปืนพังปืนพังไอ้ โอ้ โอ้อ้าวอ้าว
มาดิมาดิฮะมึงโกงเหรอฮะมึงไม่อยู่เฉยๆนะบอกมึงฮะตายกูนอกบาเรียเลยมึงอะ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมึงรู้ได้กูอยู่นอกบาเรีย
ก็กูเป็นคนปาเนี่ยมึงไง
อ้าวมึงก็อยู่นอกบาเรียเหรอ
ใช่
เอ้าแล้วมึงอยู่ไหนอะ
กูไม่รู้ใครชนได้นายมาชนะ
อ้าว แต่เลือดกูไม่ลดเลยนะ
กูก็ไม่ลด
อ้าวโอเคพร้อมนะหนึ่งสองปึ๊บ
เอามันเก่ามันเก่าเอาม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 า
เออมึงอะไรฮะเออ
มาดิมาดิเก่าเหรอ
อ้าว โอเคก่อมันแตกไม่ได้อ่ะถอดก่อเลย อ่ะถอดได้หมดเลยนะเดี๋ยวกินรับก่อนพร้อมยัง
อันนี้ใครใครตีก่อนชนะ
<laughs> มันก็ไม่แน่หรอกอ่ะพร้อมยัง
มา
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มไปเลยมาไอ้มันก็มีใบบอลที่มา เอ้ยเอ้ย เออหวายหวายกากกาก ไหนมึงกดเกิดดิอ่ะมึงลองยิงกูดิอ่ะยิงมาดิ เฮ้ย อ้าวอ๋อ โอเคก็ถือว่าเมื่อกี้มันก็แบบนั่นแหละ สูสีแต่ว่าคือแบบเรา
ไอ้สุบีถ้าถ้ากูปาใส่มือถึงตายเมื่อเกิดใหม่กูตายเอง
แต่บอยไม่มีไอ้นี่เหรอบอยอันเนี้ยที่กูที่กูดอกมาเนี้ยมีไหม
ไม่มี
อ๋อสมพอเนี่ยมันถือแบบปลาไม่โดนเราเพราะว่าไอ้ที่ถ้าถ้าเราไม่ยิงคือมันจะไกลกว่าแต่ถ้าบอยไม่มีคือมันไม่ไกล
มึงเชื่อไหมว่ากูแพ้ตั้งแต่การที่กูเปิดไม่ได้เลยละ
เออวาย
คือแบบ ตามสิบกล่องแรกคือไม่ได้หาเลยแบบมาได้ตอนสิบกล่องหลังอะ
เป็นไงล่ะเข้าใจดีว่าคนได้ของไม่ได้ของเป็นยังไง
ไม่เข้าใจอะปกติชนะ
<laughs> แหม
โอเคผมใส่คลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดแล้วก็ subscribe ช่องเลยคลิปช่องเลยมันเจอคลิปหน้าครับผมพี่ชนะไม่สำคัญนะครับ
แหม